ดีค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะก็สิพามาหัดเฮ็ดนะคะ แกงขี้เหล็กนะคะ แกงขี้เหล็กใส่น้ำใบย่านางกันค่ะ นี่ค่ะขี้เหล็กที่เตรียมไว้ในตู้เย็นนะคะ ที่ปั้นเป็นก้อนๆแช่ตู้เย็นไว้ค่ะ แช่หลายมื้อแล้วนะคะกว่าสิได้เฮ็ดกินแต่ละมื้อนี่ อันก็ยากๆอยู่เนาะค่ะเนาะ อ่าแล้วก็เอามาใส่น้ำร้อนที่กำลังเดือดเลยเนาะค่ะ พอดีว่าเขาปั้นเป็นก้อนแข็งๆก็นึกว่าสิน้อยๆเนาะค่ะนี่หลายเติบอยู่เนาะค่ะสิเฮ็ดกินในมื้อแลงนี้เนาะค่ะ เป็นอันว่าก็นำลงหม้อเดือดๆมีตะไคร้นะคะ หั่นเป็นท่อนๆก็เอามาลงเลยค่ะ เพื่อให้ตะไคร้นี่สุกเนาะค่ะ สุกน้ำตะไคร้ออกมาก็สิมีกลิ่นหอมๆเนาะค่ะ ค่ะ สามอย่างนี้ก็คือพริก ข่า หัวหอม เอามาตำใส่ครกนะคะ ตำก็บ่ต้องละเอียดพอปานใดเนาะ ส่วนตะไคร้นี่เราก็สิเอาไปหั่นเป็นท่อนๆนะคะ หั่นเป็นท่อนๆแล้วก็เอาไปลงต้มเลย เพราะว่าถ้าเอามาตำเนาะค่ะก็แบบว่ามันตำบ่ละเอียดเนาะ ถ้าเอาไปตำแล้วเวลาเรากิน กินเนื้อของใบขี้เหล็กนะคะ กินเข้าไปกลืนเข้าไปมันอาจสิติดคอเราได้เนาะ อันนี้น้ำเดือดน้ำร้อนแล้วค่ะ ตำพริก ข่า หัวหอม แล้วก็เอามาลงใส่หม้อเลยค่ะ เดือดๆตอนนี้นะคะ ขี้เหล็กอะเราก็ต้มให้มันสุกๆเปื่อยๆกับน้ำก่อนเนาะค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ใส่พริก ใส่เครื่องแกงลงไปค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะนำใบมะกรูดนะคะ มะกรูดฉีกเนาะค่ะ ฉีกเพื่อความหอม นำลงไปเลยค่ะ แล้วก็ปิดฝาไว้ให้ใบมะกรูดหอมอบอวลอยู่ในนั้นก่อนค่ะ แล้วเราก็สิมาตำใบย่านางท่าเดะ เพราะว่าให้ขี้เหล็กนี่สุกๆดีแล้ว ใบย่านางที่ได้มาใบย่านางสดๆเลยค่ะ มื้อนี้ฝนตกใหม่ๆนะคะ ไปหาย่างเก็บเลาะเก็บแถวข้างรั้วนะคะ <laughs> เอา เอาในมื้อนี้ก็ตำๆกันก่อนนะคะ เดี๋ยวสิบ่ได้กินง่ายนะคะ หิวๆแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ตำละเอียดแล้วเป็นจั่งใด เราสิบ่เอามือคั้นนะคะ แม่ แม่ก็คือสิเอาน้ำใส่แล้วก็เอาสากเนี่ยค่ะ นวดๆๆๆให้เขาแบบมีน้ำเขียวๆออกแหน่นะคะ นวดแล้วเราก็บ่จำเป็นต้องเอามือไปบีบไปคั้นอีกเนาะค่ะ เอาเป็นอันว่าก็เทใส่กระชอนนะคะ ตะแกรงตะ อ่า แนวกรองนี่ล่ะค่ะ เพื่อให้น้ำใบย่านางออกมานะคะ เสร็จแล้วค่ะ หยังจั่งบ่เทน้ำใบย่านางใส่ต้มกับขี้เหล็กเลยนะคะ ก็เพื่อต้องการให้น้ำกับขี้เหล็กเนาะ ต้มขี้เหล็กให้จนสุกเนื้อเปื่อยดีเนาะค่ะ ถ้าเกิดว่าเอาย่านางใส่พร้อมกับขี้เหล็กตอนแรกๆเลย มันก็สิเป็นอันว่าใบย่านางก็สิสุก สุกแรงจนเกินไป จนสีของใบยะนางสิบ่เขียวปานใดเนาะค่ะ ก็สิ อ่า สีออกดำๆไปนำขี้เหล็กเลยค่ะ แต่ว่าเราใส่น้ำยานางช่วงท้ายๆนี่เนาะ อ่า รอให้มันเดือดจั่งซี้ เราใส่ไปมันก็สิหอมหอมหวานหวานเนาะค่ะ เวลาซดนี่ก็สินัวน้ำใบยะนางนะคะ ค่ะ เครื่องปรุงก็สิมีน้ำปลานะคะ เติมเกลือไปก่อนเล็กน้อยก็ได้ค่ะ ถ้าผู้ใด อ่า อยากให้มีความเค็มขึ้นมานิดนึงนะคะ เพิ่มน้ำปลา น้ำปลานี่ใส่เข้าไปก็บ่ต้องหลายเด้อ เอาเพื่อซิมนำเด้อค่ะ ผู้ใดมักเค็มมัก อ่า จืดๆแบบใดก็ลอง ลองแบบปรุงรสชาติแบบจืดๆไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ถ้าเกิดว่าตักไปเดี๋ยวก็ว่าเค็ม เดี๋ยวก็ว่าโอ้บ่มีรสชาติ เดี๋ยวเอาเป็นอันว่าเราก็ใส่น้ำปลาร้าเพื่อความนัวกันต่อไปนะคะ อันนี้ขาดบ่ได้เลยค่ะ ไผบ่ใส่ก็ได้เนาะค่ะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเด้อ เอาเป็นอันว่า อ่า คนๆ คนๆ คนแล้วก็สิน้ำสิออกมาเป็นแบบนี้เนาะค่ะ ค่ะ ต่อไปเนาะ น้ำเดือดๆดีเนาะค่ะเนาะ ถ้าเกิดว่าผู้ใดมีพริกขี้หนูนะต่อท้ายเนาะ พริกลูกโดดก็ตามเนาะค่ะ เอามาใส่เบิ่งเนาะค่ะ สิเพิ่มความแซ่บเนาะค่ะ ผู้ใดอยากกินเผ็ดๆนี่ตักพริกเข้าปากนี่เผ็ดเนาะค่ะ ตามด้วยใบแมงลัก มาเด็ดใบแมงลักกันไว้ก่อนนะคะ เพื่อสุดท้ายท้ายๆนี่ล่ะ บ่ว่าสิเป็นการเฮ็ดกับข้าวอิหยังก็แล้วแต่นะคะ ผักที่สิใส่เพื่อความหอมเนาะค่ะ เราใส่ท้ายๆแล้วก็ปิดฝาไว้นี่ อู้ย หอมอบอวลในหม้อเลยค่ะ เวลาซดก็สิมีแรงเนาะ เอาเป็นว่าใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่เลยค่ะ ค่ะ มื้อนี้ขาดใบชะอมนะคะ ผักขาเด็ดยอดมาใส่นะคะ เพื่อความหอมอีกจักหน่อยค่ะ ตอนนี้มื้อนี้บ่มีเนาะค่ะ ก็บ่เป็นหยังค่ะ ตักใส่ถ้วยเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็สิเป็นสีสันแบบนี้ล่ะ ใส่พริกแดงเป็นลูกๆก็สิสีสวยขึ้นมานะ ขนาดใส่น้ำใบยะนางท้ายๆให้มันเดือดแล้วก็ยังสีออกมาก็ออกบ่ค่อยอันนี้เนาะค่ะ แต่ว่าก็ ก็หอม หอมนะคะ ตอนนี้ก็กลิ่นหอมนะคะ เอาเป็นอันว่านะคะ สำหรับมื้อนี้เนาะ ในเมนูของแกงขี้เหล็กใส่น้ำใบยะนางเนาะค่ะ หาแคบหมูยังบ่ได้ดอกค่ะ ตอนนี้ฟ้าวๆค่ะ ถ้ามีข้าวเบื่อตำใส่กับน้ำใบยะนางก็สินัวกว่านี้เนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆค่ะ